ปัจจุบันประชาชนส่วนใหญ่ทำงานนอกบ้าน วัฒนธรรมการบริโภคอาหารจึงเปลี่ยนไป นิยมบริโภคอาหารนอกบ้าน อาหารปรุงสำเร็จ จัดส่งถึงที่ และอาหารพร้อมรับประทานจากแผงลอย ดังนั้นความสะอาดปลอดภัยของวัตถุดิบ ปรุงประกอบ และจำหน่ายอาหารจึงเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญอย่างมากครับ จากการศึกษาพบว่าสตรีทฟู้ดหรืออาหารตามริมทางเท้า ศูนย์จำหน่ายอาหารบางแห่ง มีจำนวนแบคทีเรียเกินมาตรฐาน เนื่องจากสถานที่ตั้งส่วนใหญ่อยู่ริมทางเท้า ที่มีคนพลุกพล่าน และมีรถยนต์ผ่าน การปนเปื้อนเชื้อโรคและฝุ่นละอองจากวัตถุดิบเอง ที่ผู้ปรุงจัดเก็บและล้างไม่สะอาดทำให้เชื้อแบคทีเรียสามารถกระจายไปยังบริเวณต่างๆได้การเจ็บป่วยและการบาดเจ็บที่มีสาเหตุจากอาหารที่รับประทานอาจรุนแรง และมีผลเสียต่อสุขภาพถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ ส่วนมากการเจ็บป่วยจากอาหารเกิดจากเชื้อเอเชอริเซียโคไลหรือที่มักเรียกแบบย่อๆว่าอีโคไลโดยปกติจะไม่ก่อโรค ทว่าบางสายพันธุ์ทำให้เกิดอาการปวดท้องและทำให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษ เชื้อมักเข้าสู่ร่างกายผ่านการรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำที่ปนเปื้อน โดยเฉพาะอาหารที่ปรุงไม่สุก ปรุงไม่สะอาด ผู้ป่วยมักมีอาการภายใน 24 ชั่วโมง คือท้องเสีย ถ่ายเหลว ปวดท้อง ไข้ต่ำ คลื่นไส้ และอ่อนเพลีย ภาวะนี้สามารถป้องกันได้ครับ หากมีการปฏิบัติทางสุขลักษณะ และสุขอนามัยทางสังคมที่ดี วิธีเลือกอาหารสตรีทฟู้ดให้ปลอดภัยต่อร่างกาย 1. บริเวณของร้านหรือสถานที่ประกอบอาหาร อยู่ใกล้บริเวณที่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนหรือไม่ เช่น อยู่ใกล้ท่อน้ำ พบหนูหรือแมลงสาบในบริเวณใกล้เคียงหรือไม่ ด้วยตำแหน่งที่ตั้งของร้านอาหารสตรีทฟู้ดส่วนใหญ่ตั้งอยู่ริมฟุตบาท เพื่อความสะดวกต่อการเดินทาง แต่ในทางกลับกันก็มีความเสี่ยงอย่างมากจากการปนเปื้อนของฝุ่น หรือควันพิษจากท่อไอเสียของรถยนต์ โดยเฉพาะเมื่อตั้งอยู่ในบริเวณที่มีการจราจรหนาแน่น หรือติดขัดอยู่เสมอ การบริโภคอาหารปนเปื้อนก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ในปริมาณมากอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อการทำงานของปอดและระบบการหายใจ โดยทำให้รู้สึกเวียนศีรษะ หายใจยากหรือคลื่นไส้อาเจียน นอกจากนี้ในควันพิษท่อไอเสียยังมีผงคาร์บอนและสารตะกั่ว ซึ่งจัดเป็นสารก่อมะเร็งครับ องค์การอนามัยโลกได้มีการกำหนดเกณฑ์ของสารตะกั่วขั้นต่ำสุดที่สามารถพบในอาหารได้ไม่เกิน 1 ไมโครกรัมต่ออาหาร 1 กรัม หากรับประทานอาหารปนเปื้อนสารตะกั่วเป็นเวลานาน จะทำให้เกิดอันตรายต่อสมอง และอาจเสียชีวิตได้ หากจำเป็นต้องรับประทานอาหารริมทางเท้าจริงๆ ควรเลือกร้านที่มีอากาศถ่ายเท หรืออยู่ไกลออกจากฟุตบาท และไม่มีรถยนต์พ่นควันจากท่อไอเสียอยู่ตลอดเวลาครับ 2. การประกอบอาหารมีการปรุงร้อนหรือปรุงให้สุก ควรเลือกอาหารปรุงสดใหม่ มากกว่าอาหารปรุงสุกไว้พร้อมจำหน่าย เนื่องจากไม่ทราบว่าอาหารเหล่านั้นปรุงสุกไว้นานแค่ไหน เสี่ยงต่อการปนเปื้อนแบคทีเรียที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย รวมถึงอาหารบางชนิดที่มีส่วนผสมของกะทิ มักบูดเสียในช่วงอากาศร้อน หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่ไม่ได้ปรุงผ่านความร้อน หรือปรุงไม่สุก รวมไปถึงผักสดด้วยนะครับ 3. ควรระวังอาหารทอด ปิ้งย่าง ที่อาหารสัมผัสโดยตรงกับตะแกรง และควันจากเตา เสี่ยงอันตรายจากสารก่อมะเร็งจากความไหม้เกรียม รวมถึงความสะอาดของอุปกรณ์ และความสะอาดของวัตถุดิบครับ 4. ควรระวังอาหารที่มีสีสดมากกว่าปกติ เพื่อดึงดูดความสนใจ โดยเฉพาะจากเด็กๆ อาหารสีสันสดใส ทั้งขนมกรุบกรอบ เบเกอรี่ หรือผลไม้ดอง บางครั้งเป็นสีสังเคราะห์ที่ไม่ได้ผลิตมาเพื่อใส่ในอาหารนะครับ แม้อาหารริมทางจะมีรสชาติดี สะดวกและราคาไม่แพง แต่หากบริโภคโดยไม่ระวังอาจส่งผลเสียกับสุขภาพในอนาคตได้ การเลือกร้านอาหารริมทางที่สะอาด และใส่ใจในวัตถุดิบ จึงเป็นทางเลือกที่ผู้บริโภคควรคำนึงถึง ทั้งนี้การบริโภคแต่พอดีและออกกำลังกายสม่ำเสมอควบคู่ไปด้วย เพื่อสุขภาพที่ดีและมีความสุขครับ